พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 15 สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค วนสังยุต ข้อ 761 วิเวกสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่ง พำนักอยู่ ในแนวป่าแห่งหนึ่ง ในแคว้นโกศล สมัยนั้นแล ภิกษุรูปนั้นพักผ่อนกลางวัน ตรึกอกุศลวิตกลามกอิงอาศัยเรือน ครั้งนั้นเทวดาที่สิงอยู่ในป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ภิกษุนั้น หวังจะให้เธอสลดใจเข้าไปหา แล้วกล่าวกับเธอว่าท่านใคร่วิเวกจึงเข้าป่า ส่วนใจของท่านแส่ซ่านไปภายนอก ท่านเป็นคน จงกำจัดความพอใจในคนเสีย แต่นั่น ท่านจักเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความกำหนัด ท่านมีสติละความไม่ยินดีเสียได้ เราเตือนให้ท่านระลึกถึงธรรมของสัตบุรุษ ธุลีคือกิเลสประดุจบาดาลที่ข้ามได้ยาก ได้แก่ความกำหนัดในกาม อย่าได้ครอบงำท่านเลย นกที่เปื้อนฝุ่นย่อมสลัดธุลีที่เปื้อนให้ตกไป ฉันใด ภิกษุผู้มีความเพียร มีสติย่อมสลัดธุลีคือกิเลสที่แปดเปื้อนให้ตกไปฉะนั้น ดังนี้ ลำดับนั้น ภิกษุนั้นเป็นผู้อันเทวดานั้นเตือนให้สังเวชถึงซึ่งความสลดใจแล้ว ข้อ 763 สมัยหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งพำนัก อยู่ในป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศลสมัยนั้น ภิกษุรูปนั้นไปนอนหลับในที่พักกลางวัน ครั้งนั้นเทวดาที่สิงอยู่ในป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ ประโยชน์แก่ภิกษุรูปนั้น หวังจะให้เธอสลดใจจึงเข้าไปหาแล้วได้กล่าวกับเธอว่า ท่านจงลุกขึ้นเถิดภิกษุ ท่านจะต้องการอะไรด้วยความหลับ ท่านผู้เร่าร้อนด้วยกิเลสอันลูกศรคือตัณหาเสียบแทงเดิ้นรนอยู่จะมัวหลับมีประโยชน์อะไร ท่านออกจากเรือน บวชด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือนด้วยศรัทธาใด ท่านจงเพิ่มพูนศรัทธานั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย คนเขาหมกมุ่นอยู่ในกามเหล่าใด กามอารมณ์เหล่านั้นไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ความหลับจะแผดเผาบรรพชิตผู้พ้นแล้ว ผู้ไม่เกี่ยวข้องในกามอารมณ์ ซึ่งยังสัตว์ให้ติดอยู่ได้และได้อย่างไร เพราะกำจัดฉันทราคะเสียได้ และเพราะก้าวล่วงอวิชชาเสียได้ ญาณนั้นเป็นของบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ไฉนความหลับจะแผดเผาบรรพชิตได้ ความหลับจะแผดเผาบรรพชิต ผู้ไม่มีโศกไม่มีความแค้นใจ เพราะทำลายอวิชชาเสียด้วยวิชา และเพราะอาสวะ สิ้นไปหมดแล้วอย่างไรได้ ความหลับจะแผดเผาบรรพชิตผู้ปรารภความเพียร ผู้มีตนอันส่งไปแล้ว ผู้บากบั่น มั่นเป็นนิจ ผู้จำนงพระนิพพานอยู่อย่างไรได้ ข้อ 766 สมัยหนึ่ง ท่านพระกัสสปะพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศลสมัยนั้นแล ท่านอยู่ในที่พักกลางวัน กล่าวสอนนายพรานเนื้อคนหนึ่ง ครั้งนั้น เทวดาผู้สิงสถิตในป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่แก่ท่านพระกัสสปะโคตรหวังจะให้ท่านสลดใจจึงเข้าไปหาแล้วได้กล่าวกับท่านด้วยคาถาว่า ภิกษุ ผู้กล่าวสอนนายพรานเนื้อ ซึ่งเที่ยวไปตามซอกเขา ผู้ทรามปัญญาไม่รู้เท่าถึงการในการอันไม่ควร ย่อมปรากฏแก่เราประดุจคนเขา เขาเป็นคนพาล ถึงฟังธรรมอยู่ก็ไม่เข้าใจเนื้อความ แสงประทีปโพลงอยู่ก็ไม่เห็น เมื่อท่านกล่าวธรรมอยู่ ย่อมไม่รู้เนื้อความ ข้าแต่ท่านกัสสปะ ถึงแม้ท่านจักทรงประทีปอันโพลงตั้ง10 ดวง เขาก็ จักไม่เห็นรูป เพราะจักษุคือญาณของเขาไม่มี ลำดับนั้นท่านกัสสปะโคตรผู้อันเทวดานั้นให้สังเวชถึงซึ่งความสลดใจแล้ว สมัยหนึ่งภิกษุมากรูปด้วยกันพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่ง แคว้นโกศลครั้งนั้นแลภิกษุเหล่านั้นอยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสแล้วหลีกไปสู่จาริก ครั้งนั้นเทวดาผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้น เมื่อไม่เห็นภิกษุเหล่านั้นก็คร่ำครวญถึง ได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่า ความสนิทสนมย่อมปรากฏประดุจความไม่ยินดีเพราะเห็นภิกษุเป็นอันมากในอาสนะอันสงัด ท่านเหล่านั้นเป็นพหูสูตมีถ้อยคำไพเราะท่านเป็นสาวกของพระโคดมไปที่ไหนกันเสียแล้ว เมื่อเทวดานั้นกล่าวอย่างนี้แล้วเทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวกับเทวดานั้นด้วยคาถาว่าภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ไม่อะไรที่อยู่เที่ยวไป เป็นหมู่ประดุจวานร ไปสู่แคว้นมคธและโกศลบางพวกก็บ่ายหน้า ไปสู่แคว้นวชี สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์พำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่ง ในแคว้นโกศลลำดับนั้นแหลท่านพระอานนท์เป็นผู้มากไปด้วยการรับแขกคฤหัสถ์เกินเวลาอยู่ ครั้งนั้นแล เทวดาผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ท่านพระอานนท์ใคร่จะให้ท่านสังเวชจึงเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านด้วยคาถาว่าท่านเข้าไปสู่ที่รกคือโคนต้นไม้แล้ว จงใส่ใจถึงพระนิพพานโคตมะท่านจงเพ่งฌาน อย่าประมาทถ้อยคำที่สนทนาของเขาจักทำอะไรได้ลำดับนั้น ท่านพระอานนท์เป็นผู้อันเทวดานั้นให้สังเวชถึงซึ่งความสลดใจแล้วแลอยู่ สมัยหนึ่งท่านพระอนุรุทธะ พำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล ครั้งนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์องค์หนึ่งชื่อชาลินีเป็นภริยาเก่าของท่านพระอนุรุทธะเข้าไปหาท่านถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านด้วยคาถาว่าท่านจงตั้งจิตของท่านไว้ในหมู่ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ซึ่งพรั่งพร้อมด้วยอารมณ์อันน่าใคร่ทั้งปวง ที่ท่านเคยอยู่ในกาลก่อนท่านจะเป็นผู้อันหมู่เทวดาแวดล้อมเป็นบริวารย่อมงดงามเหล่านางเทพกระยาผู้มีอคติอันทรามดำรงมั่นอยู่ในกายของตน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแม้เป็นผู้มีคติอันทรามก็ถูกนางเทพกัญญาปรารถนาเหล่าสัตว์ผู้ไม่ได้เห็นที่อยู่อันเป็นที่น่าเพลิดเพลินของนรเทพชั้นไตรทศผู้มียศก็ชื่อว่าไม่รู้จักความสุขดูก่อนเทวดาผู้เขาท่านไม่รู้แจ้งตามคำของพระอรหันต์ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงมีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป การเข้าไประงับสังขารเหล่านั้นเสียได้เป็นสุขบัดนี้ การอยู่ครอบครองของเราไม่มีอีกต่อไป ตัณหาประดุจดังว่าข่ายในหมู่เทพของเราก็ไม่มี สงสารคือชาติสิ้นไปแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไปสมัยหนึ่งท่านพระนาค ทัตตะพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล สมัยนั้นแลท่านพระนาค ทัตตะเข้าไปสู่บ้านแต่เช้าตรู่ และกลับมาหลังเที่ยง ครั้งนั้นแลเทวดาผู้สิงอยู่ ในแนวป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ท่านนาค ทัตตะใคร่จะให้ท่านสังเวช จึงเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้ว ได้กล่าวกับท่าน ด้วยคาถาว่า ท่านนาคทัตตะ ท่านเข้าไปแล้วในกาลและกลับมาในกลางวัน ท่านมีปกติเที่ยวไปเกินเวลาคลุกคลีกับคฤหัสถ์ พอร่วมสุข ร่วมทุกข์กับเขา เราย่อมกลัวพระนาคทัตตะ ผู้คะนองสิ้นดีและพัวพันในสกุลทั้งหลาย ท่านอย่าไปสู่อำนาจของมัจจุราชผู้มีกำลัง ผู้กระทำ ซึ่งที่สุดเลยลำดับนั้น ท่านพระนาค ทัตตะ เป็นผู้อันเทวดานั้นให้สังเวช ถึงซึ่งความสลดใจแล้วแล สมัยหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งพำนักอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง ในแคว้นโกศลสมัยนั้นแลภิกษุนั้น ไปอยู่คลุกคลีในสกุลแห่งหนึ่งเกินเวลา ครั้งนั้นแลเทวดาผู้สิง อยู่ในราวป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ภิกษุนั้นใคร่จะให้เธอสังเวชจึงเนรมิตเพศแห่งหญิงแม่เรือนในตระกูลนั้นเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับภิกษุนั้นด้วยคาถาว่า ชนทั้งหลายย่อมประชุมสนทนากัน ที่ฝั่งแม่น้ำในโรงที่พัก ในสภาและในถนนส่วนเราและท่านเป็นดังฤา แท้จริงเสียงที่เป็นข้าศึก มีมากอันท่านผู้มีตบะ พึงอดทนไม่พึงเก้อเขินเพราะเหตุนั้น เพราะสัตว์หาได้เศร้าหมองด้วยเหตุนั้นไม่ แต่ผู้ใดมักสะดุ้งเพราะเสียงประดุจเนื้อทรายในป่า นักปราชญ์กล่าวผู้นั้นว่า มีจิตเบาวัตรของเขาย่อมไม่สมบูรณ์ สมัยหนึ่งภิกษุวัชชี บุตรรูปหนึ่งพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งใกล้เมืองเวสาลีสมัยนั้นแลวาระ แห่ง มหรสพตลอดราตรีทั้งปวงย่อมมีในเมืองเวสาลี ครั้งนั้นแลภิกษุนั้นได้ยินเสียงกึกก้องแห่งดนตรีอันบุคคลตีและบรรเลงแล้วในเมืองเวสาลีคร่ำครวญอยู่ ได้ภาษิตคาถานี้ในเวลานั้นว่าเราเป็นคนคนเดียวอยู่ในป่าประดุจท่อนไม้ที่เขาทิ้งแล้วในป่าฉะนั้น ใครจะเป็นผู้ลามกกว่าเราในราตรีเช่นนี้หนอ ลำดับนั้นเทวดาผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่เธอใคร่ แก่เธอ ใคร่จะยังเธอให้สลดจึง เข้าไปหาจนถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับเธอด้วยคาถาว่า ท่านเป็นคนคนเดียวเท่านั้นอยู่ในป่า ประดุจท่อนไม้ที่เขาทิ้งแล้วในป่าฉะนั้น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากย่อมรักท่านประดุจสัตว์นรกรักผู้ที่จะไปสวรรค์ฉะนั้น ลำดับนั้นแลภิกษุนั้น เป็นผู้อันเทวดาให้ถึงสังเวชซึ่งความสลดแล้วแล สมัยหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งพำนักอยู่ในป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศลสมัยนั้นภิกษุนั้นในว่าเมื่อก่อนเป็นผู้มากไปด้วยการสาธยายเกินเวลาอยู่ สมัยต่อมาเธอเป็นผู้ขวนขวายน้อยเป็นผู้นิ่งยังการให้ล่วงไปครั้งนั้นแล เทวดา ผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้น ไม่ได้ฟังธรรมของเธอ จึงเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับเธอด้วยคาถาว่าภิกษุ ท่านอยู่ร่วมกับภิกษุทั้งหลายย่อมไม่สาธยายบทแห่งพระธรรมเพราะเหตุไร บุคคลฟังธรรมแล้ว ย่อมได้ความเลื่อมใสผู้กล่าวธรรมย่อมได้ความสรรเสริญในทิฏฐธรรมเทียวความพอใจในบทแห่งธรรมได้มีแล้วในกาลก่อน จนถึงการที่เรามาร่วม ด้วยวิราคะและพ่อเรามาร่วมด้วยวิราคะแล้วสัตบุรุษทั้งหลายรู้ทั่ว ถึงรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวการเสียสละอารมณ์นั้นๆเสีย สมัยหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศลสมัยนั้นแลเธอไปที่พักในกลางวัน ตึกอกุศลวิตกอันลามกคือกามวิตกพยาบาทวิตกและ วิหิงสาวิตกครั้งนั้นแลเทวดาผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้น มีความ เอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ภิกษุนั้น หวังจะให้ภิกษุนั้นสังเวชจึงเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับภิกษุนั้นด้วยคาถาว่าท่านถูกวิตกกินเพราะมนสิกาไม่แยบคาย ท่านจงละมนสิกาไม่แยบคายเสียและจงใคร่ครวญโดยแยบคายท่านปรารภพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์และศีลของตนแล้วจะบรรลุความปราโมทย์ปิติและสุขโดยไม่ต้องสงสัยแต่นั่นท่านจะเป็นผู้มากๆด้วยความปราโมทย์จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ลำดับนั้นแลภิกษุนั้นเป็นผู้อันเทวดานั้นให้สังเวชถึงซึ่งความสลดใจแล้วสมัยหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศลครั้งนั้นแลเทวดาผู้สิงอยู่ในป่านั้นเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวภาษิตคาถาเหล่านี้ในสำนักของภิกษุนั้นว่าในการกำลังเที่ยงวันเมื่อนกทั้งหลายจับเจ้าแล้วภัยนั้นย่อมปรากฏแก่เรา ประดุจปลาใหญ่ส่งเสียงดังอยู่ในการกำลังเที่ยงเมื่อนกทั้งหลายจับเจ้าแล้วความยินดีนั้น ย่อมปรากฏกับเราประดุจปลาใหญ่ส่งเสียงอยู่ฉะนั้น สมัยหนึ่งภิกษุมากรูปด้วยกันพำนักอยู่ใน แนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล ล้วนเป็นผู้ฟุ้งซ่านเห่อเหิมขี้โอปากกล้าพูดเหลวไหลมีสติฟั่นเฟือนไม่รู้สึกตน ไม่หนักแน่นจิตไม่มั่นคงมีอินทรีย์อันเปิดเผย ครั้งนั้นแลเทวดาผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ภิกษุเหล่านั้นหวังจะให้พวกเธอสังเวชจึงเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับพวกเธอทั้งหลาย ด้วยคาถาว่า ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสาวกของพระสมณโคดมในกาลก่อน มีปกติเป็นอยู่ง่ายไม่มักได้แสวงหาบิณฑบาตตามได้ไม่มักได้แสวงหาเสนาสนะท่านเหล่านั้นรู้ความไม่เที่ยงในโลกแล้วได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วส่วนพวกท่านทำตนให้เป็นผู้เลี้ยงยากประดุจ ผู้เอาเปรียบชาวบ้านในบ้านกินแล้วแล้วก็นอน หมกมุ่นอยู่ในเรือนของผู้อื่น เราขอกระทำอัญชลีแก่พระสงฆ์แล้วขอกล่าวถึง ภิกษุที่ ควรกล่าวบางพวก ในพระศาสนานี้ ท่านเหล่านั้นถูกเขาทอดทิ้ง หาที่พึ่งไม่ได้เหมือนอย่างคนที่ตายแล้วถูกเขาทอดทิ้งไว้ในป่าช้าฉะนั้น เรา กล่าวหมายถึงภิกษุ จำพวกที่เป็นผู้ประมาทอยู่แต่ท่านเหล่าใดเป็นผู้ ไม่ประมาทอยู่ เราขอกระทำการนอบน้อมแก่ท่านเหล่านั้น ลำดับนั้นภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้อันเทวดานั้น ให้สังเวชถึงซึ่งความสลดใจแล้วสมัยหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งพำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล สมัยนั้นแล ภิกษุนั้นกลับจากบิณฑบาต ภายหลังเวลาฉัน ลงสู่สระโบกขรณี แล้วสูดดมดอกปทุมครั้งนั้นแลเทวดาผู้สิงอยู่ในแนวป่านั้นมีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์แก่ภิกษุนั้น หวังจะให้เธอสลดใจจึงเข้าไปหาถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับเธอด้วยคาถาว่าท่านสูดดมดอกไม้ที่เกิดในน้ำซึ่งใครๆไม่ได้ให้แล้ว นี้เป็น องค์อันหนึ่ง แห่งความการเป็นขโมยท่านผู้นิรทุกข์ท่านเป็นผู้ขโมยกลิ่น เราไม่ได้นำไปเราไม่ได้หักเราดมดอกไม้ที่เกิดในน้ำห่างๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านจะเรียกว่า เป็นขโมยกลิ่น ด้วยเหตุดังรือส่วนบุคคลที่ขุดเหง้าบัวหักดอกบัวบุญทริกเป็นผู้มีการงานอันเกลื่อนกลอย่างนี้ฉะไหนท่านจึงไม่เรียกเขาว่าเป็นขโมย บุรุษผู้มีบาปหนาแปดเปื้อนด้วยราคะทิกิเลสเกินเหตุเรา ไม่พูดถึงคนนั้น แต่เราควรจะกล่าวกับท่าน บาปประมาณเท่าปลายขนทราย ย่อมปรากฏประดุจเท่าก้อนเมฆในนภากาศ แก่บุรุษผู้ไม่มีกิเลส ดังว่าเนิน ผู้มักแสวงหาไตรสิกขา อันสะอาดเป็นนิจ ดูก่อนเทวดา ท่านรู้จักเราแน่ละ และท่านเอ็นดูเรา ดูก่อนเทวดา ท่านเห็นกรรมที่นี้ ในการใด ท่านพึงกล่าวอีกในการนั้นเถิด เราไม่ได้อาศัยท่านเป็นอยู่เลย และเราก็ไม่ได้มีความเจริญ เพราะท่านดูก่อนภิกษุ ท่านพึงไปสุคติได้ด้วยกรรมที่ท่านพึงรู้ ลำดับนั้นแล ภิกษุนั้น เป็นผู้อันเทวดานั้นให้สลดถึงความสังเวชแล้ว จบ วนสังยุต